คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789คลิปนี้นะครับเป็นเลข2ตัวบนนะครับ เรียกว่าเป็น2ตัวบนชุดเล็กดีกว่านะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาด้วยกันประมาณ6งวดนะครับ สูตรที่เรานำมาแบ่งปันนะครับหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวก10ล่าง รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่บวก2บวก1บวก2บวก1บวก2สูตรนี้จะใช้5หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก5ตัว จะได้5เลขนะครับ แล้วก็นำทั้ง5เลขไปวินกันเป็น2ตัวนะครับ แล้วก็ใช้5เลขนั้นทำเลขกันเบิ้ลด้วยนะ มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ เราจะหาของวันที่1กรกฎาคมใช้วันที่16มิถุนายนเป็นตัวตั้ง3บวก3บวก3บวก9บวก0 3นะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวก10ล่าง3บวก3ได้6 6บวก3ได้9 9บวก3 9บวก9นะครับได้18ก็ใช้เลข8นะครับไปบวกกับเลขคงที่ มี5ตัวนะครับเลขคงที่8บวก2คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก2คงที่ได้3 3บวก1คงที่ได้4 4บวก2คงที่ได้6ก็จะได้5เลขนี้นะครับ0 1 3 4 6นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวเรียงไปเลยนะครับ จากน้อยไปมากก็จะเริ่มที่0 1 0 3 0 4 0 ต่อไปก็1 3 1 4 1 6 3 4 3 6 แล้วก็4 6นำ5เลขนี้นะครับมาทำเป็นกันเบิ้ลนะครับจะอยู่ข้างล่างนะครับ0 0 1 1 3 3 4 4 6 6ได้มาครบแล้วนะครับ สูตรนี้หา2ตัวบนนะครับ ไปดูผลกันนะครับ1กรกฎาคมรางวัลที่1ออก9 4 9 2 4 6เลขท้าย2ตัว91 2ตัวบน4 6นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาตรงๆนะครับ แต่สูตรนี้ที่ให้ไปไม่ใช่สูตรตรงๆนะเป็นสูตรโต๊ดนะครับ ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ16กรกฎาคมนะครับใช้วันที่1กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก9 4 9 2 4 6เลขท้าย2ตัว9 1 2บวก2บวก2บวก4บวก9 2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก4เท่ากับ10 10บวก9เป็น19นะครับก็ใช้เลข9ไปบวกกับเลขคงที่9บวกกับ2คงที่ได้11ใช้เฉพาะเลข1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก2คงที่ได้4 4บวก1คงที่ได้5 5บวก2คงที่ได้7 1 2 4 5 7ก็จะได้5เลขนี้นะครับนำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวเรียงจากน้อยไปมาก เริ่มที่เลข1นะครับ1 2 1 4 1 5 1 7ต่อไปก็2 4 2 5 2 7 4 5 4 7แล้วก็5 7ทำกันเบิ้ลด้วยนะครับ5เลขนี้นะครับก็จะได้1 1 2 2 4 4 5 5 7 7 ครบแล้วนะครับ ใครมีเลขเด่นนะครับก็เอามาเน้นได้เลขดับก็เอามาตัดได้นะครับ เลขดับก็ให้ไปแล้วนะครับสำหรับเลขดับนะครับ มาดูกันนะครับ16 กรกฎาคมรางวัลที่1ออก2 4 5 3 2 4เลขท้าย2ตัว2 6 2ตัวบนออก2 4นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ2 4ถูกต้องนะครับ มาดูสถิติกันดีกว่านะครับ4งวดที่ไม่ได้ทำเป็นตัวอย่างนะครับงวดที่1นะครับ คำนวณมาได้8 9 1 2 4ก็เข้ามาเป็นเลข8นะครับ8 8มาเบิ้ลนะครับงวดนี้มีเบิ้ลมีหาง ก็จะเข้ามาเป็นการเบิ้ลนะครับ งวดต่อไปนะครับงวดที่2คำนวณมาได้9 0 2 3 5ออก02นะครับผมเป็น02และ09แล้วพูดผิดนะ09นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ09งวดที่3นะครับ เราคำนวณมาได้9 0 2 3 5ชุดเดียวนะครับกับงวดก่อน ออก5 2มีเลข2มีเลข5ถูกต้องนะครับ งวดที่4สูตรคำนวณมาได้8 9 1 2 4ออก92นะครับก็มีเลข9มีเลข2ถูกต้องนะครับ สูตรนี้ก็มาหาของวันที่1สิงหาคมกันเลยนะครับใช้วันที่16กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก2 4 5 3 2 4เลขท้าย2ตัว2 6 3บวก3บวก3บวก2บวก2 3บวก3ได้6 6บวก3ได้9 9บวก2ได้11 11บวก2ได้13นะครับ ก็ใช้หลักหน่วยนะครับเลข3ไปบวกกับเลขคงที่3บวกกับ2คงที่ได้5 5บวกกับ1คงที่ได้6 6บวก2คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9 บวกกับ 2 คงที่ได้ 11 นะครับ ก็ใช้เฉพาะเลข 1 หมวดนี้ก็จะ 5 เลขนี้นะครับ 5 6 8 9 1 จับวินกันนะครับ เรียงจากน้อยไปมาก เริ่มกันที่เลข 1 เป็น 1 5 1 6 1 8 1 9 ต่อไปก็ 5 6 5 8 5 9 6 8 6 9 ตัวสุดท้ายก็ 8 9 นะครับ การเบิ้ลนะครับ เหมือนกันนะครับ เรียงจากน้อยไปมากก็จะเป็น 1 1 5 5 6 6 8 8 9 ก็ได้ครบแล้วนะครับ 1 สิงหาคมนะครับ 2568 สรุปนะครับ เลข 2 ตัวนะครับ 2 ตัวบน นี้ 2 ตัวบน ถือว่าเป็นชุดเล็กดีกว่านะครับ 2 ตัวบนนะครับ ชุดเล็ก งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ก็จะได้เป็นตัวเลขชุดนี้นะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับ มีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไม่ได้นะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นชุดเล็กของ 2 ตัวล่าง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ